นรกไทยกับนรกต่างประเทศต่างกันยังไง ตอนนี้นรกไทยกับนรกต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยต่างกันแต่มึงเนี่ยนรกพอกับมันเลยตอนเนี้ย เหมือนกันนรกก็คือนรก นรกสวรรค์มนุษย์เทวดามันก็เหมือนมนุษย์อะมนุษย์ต่างประเทศกับมนุษย์ไทยมันต่างกันยังไงมันก็มนุษย์เหมือนกันใช่ไหมมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเหมือนกันหมดทุกคนใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันเป็นธรรมชาติเดียวกัน มันไม่มีอะไรที่มันแตกต่างกันเลยจะฝรั่งจะไทยเหมือนกันหมดจะศาสนาไหนก็เหมือนกันหมดเพราะความจริงเนี่ยมันมีแค่เรื่องเดียวมันมีแค่อย่างเดียวมันมีแค่ลักษณะเดียว เพราะนั้นไม่ต่างกันเหมือนกัน เพื่อนชอบรุ่นน้องแต่มันไม่กล้าไปบอกมันผิดไหมมึงก็ไม่ต้องแดกกันแค่นั้นเอง จบไปชอบแต่ไม่กล้าพูดไงก็อดไปชวดไปแค่นั้นเองให้คนอื่นฆ่าไปแดกก่อนมึงนอนอยู่บ้านเหมือนเดิมเอาพัดลมเป่าหำ อยากมีแฟนแค่บางอารมณ์ทำยังไงดีคะแหมอยากมีแค่บางอารมณ์และอารมณ์ไหนวะที่ไม่อยากมีแฟนกูอยากรู้มากเลย มันต้องเป็นอารมณ์แบบไหนวะ ก็ดีแล้วนะอยากบ้างไม่อยากบ้างจะได้ไม่ต้องมีตัวเป็นตนนะ โดนปฏิเสธตลอดทำยังไงดีคะทำหน้าจ้า ง่ายนิดเดียวมันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไงก็รู้อยู่แล้วว่าโดนปฏิเสธตลอดมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมล่ะเราอาจจะเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองก็ได้ไง บางทีคนชอบเราอ่ะหรือไม่ชอบเราบางทีมันเกิดจากอะไรเกิดจากลักษณะนิสัยของตัวเราเองถูกต้องป่ะ บางทีเราคบกับเขาแล้วเขาเลิกกับเราไม่เคยสำเร็จสมความปรารถนาในความรักเลยเราต้องกลับมาดูสองอย่างมันมีอยู่แค่สองเรื่องหนึ่งคือหน้าตา สองคือลักษณะสันดาน บางคนหน้าตาดีมากเลยแต่สันดานไม่ดีเลยอย่างเงี้ยแต่เราไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยอ่ะเป็นเหมือนเดิมเราจะคบกับแฟนกี่คนกี่คน ก็นิสัยเหมือนเดิมทุกครั้งเอาแต่ใจไม่เคยสนใจใครเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลคือเราจมอยู่กับของพวกนี้ตลอดเวลาคำถามคือแล้วเมื่อไหร่เราจะสมหวังในความรัก เราจะสมหวังในความรักได้คือเราต้องพร้อมในการที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่ตลอดเวลา ปรับเปลี่ยนเพื่อใครเราต้องปรับเปลี่ยนเพื่อตัวเราเองเราอยากคบกับเขานานๆไหมถ้าอยากคบกับเขานานๆนั่นหมายความว่าถ้าเขาอยู่กับเราเราจะมีความสุขนั่นหมายความว่าเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเราเองก่อนเพื่อให้เขามีความสุขใช่ไหมดังนั้นการปรับเปลี่ยนตัวเองครั้งนี้ก็เพื่อตัวเราเองมีความสุขและเพื่อเขามีความสุขและเราไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนเขาเขาน่ะก็ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อเราเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อเขาต่างคนต่างปรับเปลี่ยนซึ่งกันและกัน แต่สุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ก็ต้องกลับมาดูที่หน้าตาผิวพรรณตนเอง คือบางคนอย่างพวกเราเป็นเด็กม.ปลายอย่างเงี้ย เด็กม.ปลายเนี่ยบางทีเนี่ยหน้าตามันยังไม่เข้าที่เข้าทาง หน้าตามันก็ยังจะแปลกๆพิสดารอยู่บางทีนะมันก็ยังมีอยู่บ้างอย่างเงี้ยบางคนก็แต่งหน้าเป็นบางคนก็แต่งหน้าไม่เป็นอย่างเงี้ยบางคนก็ทำผมได้บางคนก็ทำผมไม่ได้มันยังไม่เข้าที่เข้าทางไงมันจะเริ่มรู้ตัวเองอีกทีนึงคือช่วงมหาวิทยาลัย สังเกตนะถ้าเรามีรุ่นพี่ที่จบไปแล้วแล้วไปเรียนมหาลัยเวลามันกลับมาอีกทีหน้าตามจะดีขึ้นกว่าเดิมแล้วจะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเลยมันเปลี่ยนไปเป็นคนละคนสมัยม.ปลายเดี๋ยวเราวันหนึ่งไปเรียนมหาวิทยาลัยเรากลับมาดูรูปเราในสมัยม.ต้นม.ปลายเนี่ยเราจะรู้สึกแบบมึงก็มาไกลเหมือนกันเนาะกูก็มาไกลเหมือนกันเนาะเราจะคิดอย่างนี้เสมอเรากลับไปดูได้เลยรอดูได้เลยถ่ายรูปตอนนี้ไว้เยอะๆแล้ววันหนึ่งเราไปเข้ามหาลัยแล้วกลับมาผ่านไปปี2ปีปี1ปี2ไปแล้วเนี่ยกลับมาดูตัวเองเราจะรู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปเยอะมากอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราหน้าที่เราคืออะไรเมื่อมันมีอะไรไม่ดีเราไม่สามารถประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรได้หน้าที่เราคือปรับปรุงตัวเองใหม่ แต่การปรับปรุงต้องปรับปรุงที่ต้นเหตุเราเจอความทุกข์เรื่องอะไรต้องไปแก้ไขเรื่องนั้นนะ ไม่ใช่ว่า เราไปผิดหวังเรื่องความรัก แล้วเราก็ต้องการให้ความรักนั้นดีขึ้นแล้วเอาความรักนั้นกลับมาด้วยการที่เราก็เลยไปแก้ไขปัญหาด้วยการไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปลงหน้าทองไปพกสาริกาลิ้นทองแล้วหวังว่าแฟนคนนั้นจะกลับมาหาเราอันนี้ปัญญาอ่อนนะ อันนี้มันไม่ใช่ตามหลักเหตุผลหน้าที่คืออะไรต้องกลับมาเปลี่ยนที่ตัวเองเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยนคำพูดคำจาเปลี่ยนกายให้สุจริตเปลี่ยนวาจาให้สุจริตเปลี่ยนใจให้สุจริตอย่างเงี้ยมันจะสามารถเปลี่ยนตัวเราเองเนี่ยให้ดีขึ้นได้ ขอวิธี move on หน่อยค่ะ move on จากอะไรอ่ะ เช่น move on จากการกินข้าวอย่างเงี้ยเหรอคือ move ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเวลากินแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้ปล่อยตัวเองอ้วนอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยตีหนึ่งตีสองลุกขึ้นมาแดกอย่างเงี้ยนะ ไม่คิดจะบรรยะบรรยัง คือถ้า move on อย่างนี้กูคิดว่าคงช่วยไม่ได้อะนะ น่าจะยากอะนะ ถ้า move on จากคนรักวิธีการคือมองเห็นโทษเยอะๆเขาทำไม่ดีกับเรายังไงมองเห็นเรื่องนี้ไว้เยอะๆเขาพูดไม่ดีกับเรายังไงเขาทำร้ายเรายังไงเขานอกใจเรายังไงมองเห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากตรงเนี้ยแล้วเราจะมีอุบายไปเครื่องออกจากมัน ทีนี้เวลาเรา move on ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเราโหยหาแต่ความสุขเนี่ย มานอนตรงเนี้ยเราจำได้ว่าหมอนใบนี้เขาเคยนอนกลนอยู่ เราไปเที่ยวกินข้าวตรงนี้เราจำได้ว่าโต๊ะตัวนี้เรานั่งกินข้าวด้วยกันอยู่เรามีความสุขหัวเราะกันคิกคักคิกคักเนี่ยมันคิดแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์มันก็อะไรอะไรอาวรณ์ดิเขาหน้าตาดีแบบนั้นเขาผิวพรรณงามแบบนี้เขาแซ่บแบบนั้นเขาอร่อยแบบนี้ เราคิดแต่เรื่องแบบนี้มันคิดแต่รสอร่อยไงเขาเรียกว่าอัสสาทะคือรสอร่อยของกาม กามคือความพอใจหรือความกำหนัดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพลินพอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเราเข้าไปสยบมัวเมาในมันน่ะ พอเวลาเราคิดถึงแต่สิ่งที่เป็นรสอร่อยของมันน่ะเราจะเดินออกจากความทุกข์เรื่องนี้ไม่ได้ ดังนั้นวิธีการคือมองเห็นโทษไว้เยอะๆมองเห็นแต่เรื่องที่ไม่ดีอ่ะอย่าไปมองเห็นเรื่องดีเพราะถ้ามองเห็นเรื่องดีมันก็จะยังชอบต่อไปแต่ถ้ามองเห็นเรื่องไม่ดีเดี๋ยวมันก็จะเดินออกมีใครมักคิดถึงเรื่องไม่ดีบ่อยๆแล้วอยากจะกลับเข้าไปคงไม่มีใช่ไหมเมื่อเราเห็นโทษของมันย่อมเดินหนีเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนเรารู้ว่าบ้านหลังเนี้ยหมามันดุอะ แต่บ้านไอ้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยมันเดินปลอดภัยเราจะเดินในทางที่หมาดุไหมล่ะ เพราะอะไรเรามองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมว่าถ้าเราเดินถือดันทุลังเดินตรงนั้นต่อไปหมาจะต้องกัดหำเราวันหนึ่งแน่ๆใช่ไหม ถ้าเรารู้อย่างนี้อย่างเงี้ยเราก็จะเดินออกจากมันหลีกเลี่ยงไปหาเส้นทางอื่นถูกต้องป่ะเช่นเดียวกับการ move on เมื่อเรารู้แล้วว่าไอ้คนเนี้ยมันไม่ดีเรามองเห็นโทษมาอยู่ตลอดเวลาเราก็จะ move on จากมันไปหาคนอื่นแทนหรืออาจจะอยู่คนเดียวก็ได้อย่างมีความสุขหน้าที่เราคือมีแค่นั้นเลยคือกลับมาแก้ไขที่ตัวเอง ทำไมพุทธเจ้าเดินได้7 ก้าวครับเรื่องของพุทธเจ้าจะไม่ใช่เรื่องของมึง คือจริงๆในพระไตรปิฎกเนี่ยมีระบุไว้อยู่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถเดินได้7 ก้าวเมื่อตอนเกิดขึ้นมาแต่ไม่มีดอกบัวเข้าไปรองรับนะ ก็จะเป็น7 ก้าวเดินตามปกติคือเราต้องเข้าใจก่อนในมุมนึงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเชื่อก็ได้มันไม่ใช่แก่นสารของการได้ยินได้ฟังธรรมะพุทธเจ้า แต่ในอีกมุมนึงอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงสะสมอินทรีย์บารมีเนี่ยเรียกว่าการสะสมบารมีอ่ะ บารมีอ่ะคือเหมือนการที่เราจะประสบความสำเร็จได้อ่ะเราต้องสะสมชีวิตเรามาถูกต้องป่ะกว่าเราจะเป็นทุกวันเรียกเป็นเด็กก็เรียกว่าสะสมเป็นเด็กไปสะสมความรู้ไปมหาลัยก็สะสมความรู้กับทักษะการใช้ชีวิตเมื่อจบจากมหาลัยก็ไปสะสมอะไรประสบการณ์การทำงานใช่ไหมเมื่อทำงานไปมีประสบการณ์มากขึ้นมีความเก่งกาจมากขึ้นก็ขึ้นไปเป็นผู้จัดการขึ้นไปเป็นผู้บริหารขึ้นไปเป็นเจ้าของบริษัท กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้สะสมยาวนานไหมยาวนานนับตั้งแต่อนุบาลมากว่าจะมาประสบความสำเร็จในปัจจุบันนี้ได้ พระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันพระองค์เนี่ยทรงสะสมอินทรีย์บารมีมาเนี่ยมากกว่าทุกคนในโลกนี้ ดังนั้นถ้าจะแตกต่างจากคนอื่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอย่างเงี้ยอาจจะพิเศษกว่าคนอื่นเขาเพราะอะไรสะสมบารมีมาเยอะเหนือกว่าคนทุกคนในโลกปัญญาของพระองค์ก็เหนือกว่าทุกคนในโลกไม่มีใครรู้แจ้งเห็นจริงได้กับพระองค์ รูปร่างหน้าตาผิวพรรณก็ดีกว่าคนอื่นในโลกเรียกว่าลักษณะมหาบุรุษเรียกว่า32ประการ เท้าเราเนี่ยเราลองเอามือลูบเท้าหรือสังเกตเท้าเราเท้าเรามันจะมีร่องใช่ป่ะมันจะไม่เต็มใช่ไหมเวลาเหยียบมันจะเหลือร่องหนึ่งแต่เท้าพระเจ้าเนี่ยจะเป็นฝ่าเท้าที่เต็มลงพื้นเลยไม่มีร่องอย่างเงี้ย ตาของพระองค์จะสวยดุจพญาโคผิวพรรณจะงามละเอียดดุจทองคำอย่างเงี้ยคืออวัยวะของพระองค์นิ้วเนี่ยจะยาวเท่ากันเรียงกันเท่ากันเนี่ยเสมอกันหมด แต่พวกเรามันไม่เสมอกันเห็นปะแต่พระเจ้านิ้วเรียงกัน ดังนั้นพวกนี้มันเป็นลักษณะมหาบุรุษที่เรียกว่าสะสมอินทรีย์บารมีของพระองค์มาจึงแตกต่างจากปุถุชนคนธรรมดาแตกต่างจากทุกคนในโลกนี้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่จะเดินได้แต่มันแปลกสำหรับสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนไงแต่สิ่งที่เราไม่เคยเห็นมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่จริงแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องรับรองว่าจริง และเราก็ไม่ต้องคัดค้านว่าไม่จริงให้ตั้งไว้เป็นกลางๆไม่จำเป็นต้องไปสนใจเรื่องนี้เพราะไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายไม่เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดไม่เป็นไปเพื่อการละทิ้งอุปทานหรือความทุกข์ในใจเราอ่ะมันไม่เป็นไปเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจหน้าที่เราก็สนใจในหลักธรรมศีลห้า การรักษากายวาจาใจสุจริตมองในเรื่องนั้นไปเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเองก็ได้ อยากตื่นธรรมบ้างต้องทำยังไง ก็ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติ อาจารย์เชื่อเรื่องมิติและกาลเวลาไหมครับใช่กูก็เชื่ออยู่นี่นะ คือเรื่องมิติอะไรเนี่ยของเราคือมิติอะไรอะ multiverse เหรอหรือยังไง คือมึงฝันถึงธานอสมากเกินไปหรือเปล่า คือบางทีความฝันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องจริงนะอย่างบางคนนะมีคนมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยโคตรเหง้าสักการะที่ตายไปมาเข้าฝันถ้าว่าเขามาขอส่วนบุญใช่ไหมจะจำเป็นจะต้องทำบุญให้กับเขาหรือเปล่างั้นกูถามมึงกลับถ้ามึงฝันเนาะถ้ามึงฝันว่าธานอสเนี่ยมาเข้าฝันมึงขอส่วนบุญมึงจะทำบุญให้เขาไหมล่ะ อ้าวเขามันตายไปแล้วอะธานอสอะใช่ปะล่ะ ไอรอนแมนก็ได้ลองฝันดูนะแล้วมึงลองทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาดูเผื่อเขาจะได้ ทำยังไงให้คนคิดไปเองเลิกคิดไปเองใช่ตอนนี้มึงกำลังคิดไปเองอยู่ มึงอะเลิกให้ได้ก่อนก่อนจะไปเลิกชาวบ้านเขาอะนะ จี้ใจดำคนโสดวันวาเลนไทน์หน่อยครับ คืออะไรอะไหนใครโสดบ้างยกมือขึ้น ทำไมกล้ายกอะ เอาใหม่ใครโสดบ้างยกมือขึ้น ทำไมวะทำไมมันดูอายอะไรอ่ะ อายอะไรกันไหนใครไม่โสดยกมือขึ้น ทำไมมันดูน้อยอ่ะเมื่อกี้มันดูยกไม่เยอะอ่ะเอาใหม่ ใครโสดยกมือขึ้น ใครไม่โสดยกมือขึ้น และอีพวกไม่ยกคืออะไรอ่ะ ไม่มีใครเอา อ๋ออีพวกไม่ยกคือไม่กล้ายก จี้ใจดำยังไงไม่รู้จะจี้ใจดำยังไงอะนะก็ดีแล้วคือการไม่มีความรักอ่ะมันย่อมไม่มีความทุกข์ไงอีพวกที่มีความรักมันทุกข์จะตายห่า อยู่เป็นโสดจะดีแล้วจะบอกให้หน้าที่เราอ่ะขวนขวายในการเรียนหนังสือไปเถอะอย่าไปหาอะไรมาเป็นภาระ สุดท้ายแล้วก็ต้องไปเสียเงินเสียทองนั่งเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่กัน ขอวิธีตัดใจจากคนที่ชอบมา3 ปีแล้วค่ะนี่ทุกวันนี้มึงยังตัดใจไม่ได้เหรอ โอ้ยมึงก็อยู่กับมันนานแล้วเกินว่า3 ปีไม่ยอมตัดใจ ว่าตัดหัวทิ้งดีกว่ามั้ง คิดยังไงกับคนไม่ลืมแฟนเก่าไปอยู่กับอีกคนตัดหัวทิ้งเมื่อกี้นี้ คิดยังไงกับคนนอกใจอ่ะไปอยู่กลุ่มเดียวกัน โอ้ยพวกมึงเนี่ยวนเวียนกันอยู่กับเรื่องพวกนี้นะ รักทางไกลทำยังไงให้นานครับ คือยังไงวะ รักทางไกลทำยังไงให้นานครับ ไม่เข้าใจอ่ะความหมายความว่าอะไร คนที่อยู่ไกลทำไมนะ อ๋อหมายความว่าทำยังไงให้ไม่เลิกกันอย่างนี้เหรอโอ้ยมึงก็ใช้ศัพท์ซะ คือการคบกันไกลเนี่ยมันสามารถคบกันได้นานได้นะไม่ใช่นานไม่ได้มันอยู่ที่ความซื่อสัตย์ของแต่ละคน และมันอยู่ที่ความอดทน คือ ความที่เราประพฤติตัวอย่างเหมาะสมเนี่ยจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ถ้าเรารักจริงมันก็จะพิสูจน์ได้ไม่ว่าจะอยู่ไกลกันแค่ไหนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะยังมีความห่วงหาอาทรหรือยังมีการคบหาสมาคมกันอยู่ได้แต่โดยมาก คนอยู่ไกลกันมากๆแล้วไม่ค่อยได้เจอกันโดยมากจะเลิกกันหมดเพราะอะไรเวลามันไปเจอใครที่มันใกล้ตัวกว่าแล้วมันเกิดคลิกกันพอดีมันก็จะนอกใจกันละ มันก็จะเริ่มรู้สึกอยากไปพูดอยากไปคุยกับคนนี้แทนละ หรืออาจจะไม่ได้เลิกกับคนเก่าแต่ก็คบคนใหม่เนี่ยเพื่อแก้เหงาอยู่ที่นี่ด้วยเพราะมันรู้สึกว้าเหวนะ พอเวลามันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยจะทำยังไงมันทำไม่ได้ ให้เราจำไว้ว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม เขาเนี่ยคบกับเราวันนี้เขารักกับเราวันนี้มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องรักกับเราไปตลอดเขาอาจจะเดินสู่ความเขาเรียกอะไรเขาอาจจะเลิกกับเราในวันใดวันหนึ่งก็ได้มันเลิกได้หมดมันเป็นไปตามปกติของโลกนี้ทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมจำไว้ไม่มีใครรักกันไปจนวันตาย ไม่มีต่อให้วันตายมันตายจากกันมันก็ต้องมีคนหนึ่งเสียใจเพราะคนที่รักมันต้องตายจากกันมันไม่ได้ตายพร้อมกันถูกต้องป่ะ มันต้องมีคนหนึ่งตายไปก่อนมันจึงต้องเกิดความเสียใจอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปถามหาว่าจะทำยังไงให้รักนานวิธีการจะทำยังไงให้ปัจจุบันยังรักกันอยู่พอแล้วหน้าที่เราคือทำแค่ปัจจุบันขณะตรงหน้าถ้าปัจจุบันเราทำดี ปัจจุบันนี้จะเป็นผลของอนาคตอย่างแน่นอน เพราะหน้าที่เราคือทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ถ้าวันหนึ่งเขาจะเดินจากเราไปก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริง หน้าที่เราคือเริ่มยอมรับความเป็นจริงตั้งแต่วันนี้ว่าเขาจะเดินออกจากชีวิตเราไปตอนไหนก็ได้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ใกล้เขาก็เดินออกจากชีวิตเราได้แม้เขาจะอยู่ไกลเขาก็เดินออกจากชีวิตเราได้ ดังนั้นทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเนาะ